ท่ามกลางแสงแดดเปรี้ยงๆที่ร้อนระอุช่วงบ่ายของวันหนึ่งขณะที่พระธุดงค์หนุ่มย่ำเท้าเข้าไปกลางผืนป่าลึกเพื่อหาพื้นที่สงบวิเวกในการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาพระธุดงค์หนุ่มที่มีประสบการณ์ในการธุดงค์ตามผืนป่าไม่มากนักยังไม่เคยพบเจอกับอันตรายใดๆที่จะทำให้จิตใจท้อถอยหรือหวาดกลัวในการออกธุดงค์แต่อย่างใดแต่ว่าครั้งนี้ไม่เพียงแค่สร้างความหวาดกลัวและตกใจให้กับพระธุดงค์หนุ่มแต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พระธุดงค์หนุ่มถึงกับมรณภาพเพราะว่าจู่ๆก็มีเสือโคร่งออกมากระโจนพุ่งเข้าใส่โดยที่ท่านไม่ทันได้ระวังตัวและไม่สามารถจะช่วยเหลือตนเองได้จึงต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือและถูกมันลากหายเข้าป่าลึกไปช่วงที่พระธุดงค์หนุ่มเดินผ่านหมู่บ้านเข้าไปยังผืนป่าก็มีชาวบ้านหลายคนเห็นและพร้อมใจกันว่ารุ่งเช้าจะเตรียมอาหารข้าวหวานเพื่อรอใส่บาตรจนเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่รอใส่บาตรก็ไม่เห็นวี่แววของพระธุดงค์หนุ่มที่จะออกมารับบิณฑบาตแต่อย่างใดก็เลยพากันคิดว่าท่านคงไม่ได้แวะปักกลดอยู่ในผืนป่าแห่งนี้น่าจะเดินธุดงค์เลยออกจากผืนป่าไปบริเวณอื่นแล้วจึงได้แยกย้ายกันออกไปทำมาหากินตามวิถีของตนเองชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าก็สะพายย่ามจอบเสียมเดินเข้าป่าไปที่ท้ายหมู่บ้านหลายคนที่เป็นพรานก็สะพายย่ามแบกปืนเดินหายเข้าป่าไปเช่นกันผ่านไปหลายวันก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นจนเมื่อไอ้ลายเสือสมิงนั่นกินเนื้อหนังของพระธุดงค์หนุ่มจนหมดมันก็ได้เวลาที่จะออกตามล่าเหยื่ออีกครั้งเพราะรู้สึกติดใจรสชาติเนื้อหนังของมนุษย์เข้าแล้วกลางผืนป่าลึกไม่เคยมีพรานเข้าไปเหยียบย่ำมาก่อนเมื่อมันได้หลุดลอดออกมาและกินเนื้อหนังของคนเข้าไปพรานที่เดินเท้าเข้าไปหาล่าสัตว์ก็กลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของมันในที่สุดพรานหนุ่มสองคนคือทิดแสงกับทิดเดชที่กำลังสอดสายสายตาเพื่อมองหาสัตว์ป่าตามที่ต้องการจะล่าจู่ๆไอ้ลายเสือโคร่งก็พุ่งเข้าขย่ำที่ลำคอของทิดแสงทางด้านหลังทั้งสองไม่รู้ตัวว่ามันแอบย่องเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนเขี้ยวที่แหลมคมของไอ้ลายพาดกรขย่ำเข้าที่ลำคอแล้วก็กระชากสุดแรงเนื้อหนังที่ลำคอของทิดแสงฉีกขาดเลือดพุ่งกระฉูดมีเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและเสียงที่ร้องด้วยความตกใจของทิดเดชที่หันไปเห็นร่างของทิดแสงนอนตาเหลือกถลนชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้นทิดเดชตกใจวิ่งหนีสุดชีวิตทั้งที่ปืนคู่กายก็อยู่ในมือแต่ไม่คิดที่จะยิงแต่อย่างใด พรานหนุ่มทั้งสองไม่เคยพบเจอกับเสือมาก่อนเพราะว่าผืนป่าใกล้กับหมู่บ้านแถบนั้นต้นไม้น้อยใหญ่ในป่าแถบนั้นได้ถูกถากถางและโค่นล้มออกไปเป็นจำนวนมากจนสัตว์ใหญ่ที่พากันหากินต้องหนีเข้าผืนป่าลึกไปจนหมดและไอ้ลายพาดกรตัวนี้ก็เป็นหนึ่งของลูกเสือที่พ่อแม่ของมันถูกล่าและฆ่าตายจนตัวมันเองต้องหนีเข้าไปอยู่กลางผืนป่าลึกเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อผ่านไปหลายปีมีความแข็งแกร่งและเติบใหญ่มากขึ้นแต่เดิมมันก็ไม่ได้คิดที่จะย้อนกลับออกมาเพื่อแก้แค้นให้พ่อกับแม่แต่ด้วยผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลมันเดินไปเรื่อยเปื่อยเพื่อล่าเหยื่อและสุดท้ายก็ออกจากผืนป่าลึกมาจนได้ทิดเดชเมื่อรอดตายหนีกลับเข้าไปถึงหมู่บ้านก็ได้บอกข่าวร้ายกับชาวบ้านว่ามีเสือออกมาจากผืนป่าลึกให้ชาวบ้านระวังตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าทิดแสงถูกมันฆ่าตายไปแล้วเมื่อได้ยินคำว่าเสือก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะว่าเสือตัวสุดท้ายที่หากินอยู่ในผืนป่าแถบนั้นเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วก็ถูกตาช่วยแกฆ่าตายไปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครพบเห็นสัตว์ใหญ่อย่างเสืออีกเลยชาวบ้านและพรานหลายคนพากันออกไปตามหาร่างของทิดแสงจนไปเจอร่างของทิดแสงถูกซ่อนเอาไว้ในพงหญ้ากลางผืนป่าลึกใกล้ๆกันก็ยังมีเศษซากโครงกระดูกอีกหนึ่งโครงพร้อมกับเศษผ้าเหลืองที่ฉีกขาดกระจัดกระจายไปทั่วก็เลยพากันคิดว่าน่าจะเป็นร่างของพระธุดงค์หนุ่มที่หายไปส่วนร่างของทิดแสงถูกกัดกินไปแล้วถึงครึ่งตัวคาดการกันว่าไอ้ลายพาดกรน่าจะซุ่มดักอยู่แถวๆนี้เพื่อรอกินเหยื่อของมันจนหมดถึงจะได้ออกล่าเหยื่อรายใหม่ต่อไปก็เลยตัดสินใจกันว่าจะไม่นำเอาร่างของทิดแสงกลับไปที่หมู่บ้านมีพรานสองคนอาสาที่จะนั่งห้างดักเสืออยู่ในป่าบริเวณนั้นที่เหลือก็พากันกลับไปทั้งหมดการนั่งซากเสือในครั้งนี้มีตาพลกับตาเรินพรานรุ่นวัยกลางคนที่ทั้งสองคุ้นเคยและมีประสบการณ์มากมายในการล่าสัตว์นั่งห้างอยู่ถึงช่วงกลางดึกจู่ๆก็เห็นร่างของทิดแสงลุกพรวดขึ้นมานั่งพร้อมกับหันขวับมองขึ้นไปบนนั่งห้างของตาพลกับตาเรินแม้จะเป็นพรานที่มีประสบการณ์มามากมายแต่ก็ทำให้ตาเรินตกใจถึงกับหงายหลังพึงตกลงมาจากนั่งห้างเสียงดังตบคอหักตายคาที่อยู่ใต้นั่งห้างนั่นเองส่วนตาพลก็ได้แต่หลับตาปีสวดมนต์ไปเรื่อยเปื่อยจนได้ยินเสียงดังกอกแกกกอกแกกอยู่ใต้นั่งห้างพยายามตั้งสติเหลือบมองลงไป ถึงได้เห็นไอ้ลายพาดกรเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่กำลังลากเอาร่างของตาเรินออกไปจากใต้นั่งห้างไปนอนเคียงคู่กันกับร่างของทิดแสงตาพลได้แต่นั่งกลั้นหายใจนิ่งเงียบอยู่บนนั่งห้างในใจนั้นแกไม่ได้กลัวเสือแต่กลับกลัวผีทิดแสงจนขึ้นสมองทั้งที่เข้าป่ามามากมายไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนได้แต่นั่งมองร่างไอ้ลายเสือสมิงฉีกกินเนื้อหนังของทิดแสงกับตาเรินจนอิ่มหนำแล้วมันก็เดินจากไปรุ่งเช้าตาพลรีบปีนลงจากนั่งห้างสาวเท้ากลับไปที่หมู่บ้านทันทีและได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพรานและชาวบ้านทั้งหมดได้ฟังก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าเข้าป่าอีกเลยเมื่อตาช่วยแกได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็คิดว่าคงจะถึงเวลาอีกครั้งที่จะต้องออกตามล่าเสือแกคิดว่าอาถรรพ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างของทิดแสงน่าจะมีความเกี่ยวพันกับไอ้ลายเสือโคร่งนั่นด้วยมันน่าจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วถึงได้สั่งให้ศพลุกขึ้นนั่งได้และทำให้ตาเรินเกิดอาการหลอนจนหงายหลังตกลงไปตายที่ใต้นั่งห้างตาช่วยแกสั่งชาวบ้านว่าห้ามให้ใครเข้าไปยังผืนป่าในช่วงเวลานี้อย่างเด็ดขาดหลังจากได้ฟังเรื่องราวจากตาพลในช่วงสายๆช่วงบ่ายตาช่วยแกก็เดินเท้าเข้าไปยังผืนป่าที่ตาพลแกบอกกว่าจะเข้าไปถึงก็เกือบจะค่ำแกมองเห็นนั่งห้างเก่าของตาพลอยู่ใกล้ๆกับร่างของตาเรินและทิดแสงและเศษซากโครงกระดูกของพระธุดงค์หนุ่มแกก็ตัดสินใจยืนนิ่งๆอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆนั่นไม่ได้หาที่มัดห้างขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยแต่อย่างใดแกยืนเฝ้ารออยู่ด้วยความอดทนในใจก็พร่ำบ่นอาคมขลังของตนเองไปด้วยส่วนปืนคู่กายก็บรรจุกระสุนอาคมเอาไว้แล้วที่เอวของแกก็ยังมีมีดอาคมที่เคยใช้สยบเสือสมิงมาก่อนเมื่อสมัยหนุ่มๆหลังหกโมงเย็นไปแล้วฟ้าก็มืดสนิทจนมองอะไรไม่เห็นท่ามกลางความเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเลไลแกยืนนิ่งอยู่แบบนั้นจนทุ่มกว่าๆถึงได้มีแสงจันทร์สาดส่องพ้นยอดไม้ลงมาหันไปดูร่างของตาเรินกับทิดแสงก็เห็นว่าทั้งคู่ลุกขึ้นมานั่งแสยะยิ้มสายตาที่แดงฉานของทั้งคู่จ้องมองมาที่แกที่ยืนหลบอยู่หลังต้นไม้ตาช่วยแกไม่ได้สนใจร่างของทั้งสองนั่นและไม่ได้นึกหวาดกลัวอะไรแต่สอดสายสายตาหาร่างของไอ้ลายพาดกรไปทั่วจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินแกกแกลกใกล้เข้ามาแทนที่จะเป็นร่างของเสือโคร่งมันกลับกลายเป็นร่างของพระธุดงค์หนุ่มที่เดินออกมาจากความมืดหยุดมองร่างของตาเรินกับทิดแสง ร่างของทั้งสองถึงได้ล้มตึงลงไปนอนแน่นิ่งดังเดิมและสายตาของพระธุดงค์หนุ่มก็หันขวับมาทางตาช่วยที่แอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ท่ามกลางความมืดและไม่จำเป็นที่ตาช่วยแกจะต้องยืนหลบหลังต้นไม้อีกแล้วแกถือปืนเดินออกมาแล้วก็ยกขึ้นยิงทันทีกระสุนอาคมที่แกบรรจุไว้ในลำกล้องได้พุ่งแหวกอากาศเข้าไปประทะกับร่างของพระธุดงค์หนุ่มเข้าที่กลางหน้าอกจนหงายหลังผึ่งล้มลงไปก่อนที่ร่างนั่นจะลุกพรวดขึ้นมาด้วยความรวดเร็วแต่ว่าร่างที่เห็นว่าเป็นพระธุดงค์หนุ่มนั่นมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ไปแล้วตามที่ตาช่วยแกได้คาดการเอาไว้กระสุนอาคมฝังเข้าไปที่ร่างของมันกลางหน้าอกแต่ไอ้ลายพาดกรเสือสมิงก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันรีบพุ่งกระโจนเข้าใส่ตาช่วยทันทีใช้กรงเล็บตบจนปืนคู่กายของแกกระเด็นออกไปร่างของตาช่วยแกก็เซถลาไปตามปืนและแรงตบของมันไอ้ลายเสือสมิงก็ไม่รอช้าพุ่งเข้าขย่ำร่างของตาช่วยที่นอนหงายอยู่บนพื้นกรงเล็บของมันกดแน่นเข้าที่กลางหน้าอกของแกก่อนที่มันจะก้มลงมาฝังคมเขี้ยวเข้าที่ระหว่างลำคอและหัวไหล่ฟัดขย่ำหวังจะฉีกเนื้อหนังของตาช่วยออกมาแต่ว่าคมเขี้ยวของมันกลับไม่สามารถจะทำอะไรตาช่วยได้จนตาช่วยแกหาจังหวะชักเอามีดอาคมออกมาจากที่เอวได้แล้วก็แทงสวนเข้าไปที่กลางหน้าอกของมันจนมิดคมไอ้ลายเสือสมิงถึงกับสะดุ้งเฮือกแหกปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดผงะถอยออกจากร่างของตาช่วยออกไปเพราะว่ามีดอาคมปักเข้าไปที่กลางหัวใจของมันอย่างแม่นยำเลือดสดๆทะลักออกมาจากบาดแผลทั้งจากกระสุนปืนและรอยมีดอาคมและด้วยความเข้มขลังจึงสร้างความเจ็บปวดให้กับไอ้ลายเสือสมิงเป็นอย่างมากร่างของมันล้มตึงลงไปนอนชักกระตุกอยู่ที่พื้นดวงตาเหลือกถลนเมื่อรู้ตัวว่าใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะตาช่วยแกรีบลุกขึ้นไปคว้าเอาปืนคู่กายของตนเองขึ้นมาล้วงเอากระสุนอาคมที่อยู่ในย่ามยัดเข้าใส่ลำกล้องแล้วก็เดินเข้าไปจ่อยิงเข้าที่หัวของมันจนไอ้ลายเสือสมิงฟุบแน่นิ่งขาดใจตายคาที่แกรีบหันหลังเดินฝ่าความมืดกลับไปที่หมู่บ้านเพราะไม่ต้องการที่จะค้างอยู่ในผืนป่ารุ่งเช้าถึงได้บอกให้ชาวบ้านพากันไปนำเอาร่างของคนตายออกมาทำพิธีตามประเพณีของหมู่บ้านส่วนร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นให้เผาทิ้งเสียและนั่นก็เป็นการล่าเสือครั้งสุดท้ายของตาช่วยและหลังจากนั้นไม่นานแกก็ได้เกษียณอาชีพการเป็นพรานของตนเองในที่สุด